สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องซูเปอร์กิน Channel นะครับวันเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงU20 ชิงแชมป์โลกกันนะครับ วันนี้นะครับรัสเซียพบอิตาลี 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นรอบรองชนะเลิศนะคู่ที่ 2 รอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 4 ทุ่มครึ่งเนเธอร์แลนด์พบเซอร์เบีย ถ่ายทอดสดจาก YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์เนาะอันนี้เป็นรอบวอลเลย์บอลรอบรองชนะเลิศเนาะใครชนะได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศเนาะเราจะมารอดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ U20 ในปีนี้นะครับ ฝากดูกันด้วยนะครับ คู่ต่อไปครับ จัดอันดับ 5-8 สหรัฐอเมริกาพบโดมินิกัน 2 ทุ่มครึ่ง เวลา 23นาฬิกา30นาทีบราซิลพบโปแลนด์ ถ่ายทอดสดทาง YouTube Volleyball World เนาะก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับ รอบจัดอันดับ 5-8 เนาะนี่ครับ เป็นรอบจัดอันดับถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเวิลด์ทุกคู่นะครับ จัดอันดับ 9 ถึง 12 นะครับ วันนี้เช่นกันนะครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ ตุรกีพบอียิปต์ 5 ทุ่มครึ่งอาร์เจนตินาพบเบลารุส ถ่ายทอดสดทาง YouTube Volleyball World เหมือนกันเนาะนี่ครับ เป็นรอบจัดอันดับ 9 ถึง 12 ในรายการวอลเลย์บอลหญิง U20 ชิงแชมป์โลกเรารู้กันนะครับ ใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่ คู่ต่อไปนี้ครับ สาวไทย รอบชิงอันดับที่ 13 ทีมชาติไทยชนะปอร์โตริโกอัตโนมัติเลยเนาะ เพราะว่าทีมชาติปอร์โตริโกเนี่ยถอนทีมเพราะมีคนติดโควิดเนาะ ไทยจะไปรอชิงอันดับที่ 13 ในคู่ระหว่างเบลเยียมพบรวันดา ตี 1 ครึ่งใครชนะจะได้เจอกับทีมชาติไทยในรอบจัดอันดับ อันดับที่ 13 มารอเชียร์วอลเลย์บอลหญิงชาติไทยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ